โรงเรียนธรรมิเนรมิตป้อมยามเป็นร้านนมคาเฟ่ค่ะ วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณด้านหน้าสนามฟุตบอลใกล้กับประตูทางเข้าภายในโรงเรียนเทศบาลวัดธรรมิการามปิยะแหวนรังสรรค์ ถนนประจวบสิริ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายกมลแก้วเทศนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยดร.อัญญารัตน์นาเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกันทำพิธีตัดริบบิ้นเปิดร้านจำหน่ายนมแปรรูปและขนมในราคาถูก โดยใช้ชื่อร้านว่าร้านนมคาเฟ่แอทธรรมิ ในลักษณะเลียนแบบสไตล์ร้านกาแฟ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้บริโภคนมแปรรูปรสชาติต่างๆในราคาถูก โดยได้รับการสนับสนุนการซื้อนมแปรรูปในราคาถูกจากสหกรณ์โคนมประจวบคีรีขันธ์ ผ่านการประสานงานจากสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยภายในร้านมีนมหลากหลายรสชาติให้นักเรียนได้เลือกดื่ม อาทิเช่นนมสดรสชาไทย นมสดรสเมลอน นมสดรสกาแฟ นมสดสตรอเบอรี่ นมสดรสหวาน และนมสดรสอื่นๆเป็นต้น โดยในแต่ละรสชาติจำหน่ายเพียงแก้วละ สิบห้า บาทเท่านั้น ส่วนขนมกินเล่นเพียงชิ้นละ สิบ บาท ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากเด็กนักเรียนจำนวนมาก โดยจะเปิดจำหน่ายตั้งแต่ สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง สิบแปด นาฬิกา นอกจากนี้เด็กนักเรียนโรงเรียนอื่นๆและผู้ปกครองหรือบุคคลภายนอก ยังสามารถเข้าไปซื้อรับประทานได้อีกด้วย ดร.อัญญารัตน์นาเมืองผู้อำนวยการโรงเรียนเปิดเผยว่า หลังจากที่มีนโยบายยกเลิกให้ทางโรงเรียนไม่ต้องมีครูมาอยู่เวร จึงได้มีแนวคิดจะทำอย่างไรให้มีคนอยู่ดูแลความเรียบร้อยให้กับทางโรงเรียน จึงได้เนรมิตห้องครูเวรหรือป้อมยาม เปิดเป็นร้านนมคาเฟ่ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีได้บริโภคนมในราคาถูก จึงได้รับคำแนะนำจากสหกรณ์จังหวัด โดยทางโรงเรียนได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับทางสหกรณ์จังหวัด นำนมจากสหกรณ์โคนมประจวบรสชาติต่างๆ มาส่งเสริมเน้นให้เด็กๆได้บริโภคนมให้มากที่สุด และซื้อได้ในราคาถูกเพียงแก้วละ สิบห้า บาท อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมเกษตรกรให้มีรายได้อีกทางหนึ่งด้วย
ก่อนที่จะมาเป็นร้านนมเนี่ยค่ะเราก็มีร้านเนี้ยจริงๆตั้งใจว่าจะทำเป็นห้องที่คุณครูจะอยู่เวร แต่ทีเนี้ยพอมันมีนโยบายว่าโรงเรียนก็ไม่ต้องอยู่เวรละแต่เราจะทำยังไงให้มีคนคอยดูแลเด็กความเรียบร้อยของโรงเรียนได้บ้างก็ก็เลยเปลี่ยนเป็นอ่ะเป็นกิจกรรมร้านนมดีกว่าเพราะว่าโรงเรียนก็ได้ไปอบรมกับสหกรณ์เกษตรจังหวัดนะคะท่านท่านผอ.ประยูรเนี่ย ก็ได้ แนะนำในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนม โรงเรียนก็ได้เป็น เอ็ม โอ ยู กับทางสหกรณ์จังหวัดค่ะก็ได้เอานม เอ่อเขาเรียกนะคะนมที่มีรสชาติต่างๆมาจำหน่ายให้กับเด็กๆในราคาที่ไม่แพงค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องของสุขภาพแล้วก็ให้เด็กเนี่ยเน้นในเรื่องของการบริโภคนมให้มากที่สุดค่ะก็จำหน่ายในราคาที่ไม่แพงค่ะแก้วหนึ่งสิบห้าบาท
แล้วนมนี่เป็นนมที่มีมาตรฐานมีคุณภาพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ได้รับการรับรองจากสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยค่ะ
อืม
ซึ่งมีหน่วยการผลิตอยู่ที่จังหวัดของเราด้วยค่ะเป็นการส่งเสริมเกษตรกรด้วยให้ ให้เขามีรายได้ค่ะ แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพเด็กๆของเราด้วยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ แทนที่จะไปบริโภคพวกน้ำอัดลม หรือว่าเป็นอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์นะคะ ก็หันมาดื่มนมแทนนะคะ